เหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นเสาห้ารับทรัพย์ เงินไหลมาหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก พระเกจิผู้ทรงวิทยาคมแห่งแดนอีสานใต้ ซึ่งเหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นนี้ถือเป็นรุ่นสุดท้ายที่ทันหลวงปู่แสนปลุกเสกก่อนท่านจะละสังขารเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นนี้มีลักษณะเป็นเหรียญพญาเต่าเรือนหัวมังกร ซึ่งเชื่อกันว่าพญาเต่าเรือนมีพุทธคุณด้านโชคลาภค้าขาย ส่วนหัวมังกรคืออำนาจและวาสนา และยังมีองค์พระสังกัจจายนั่งอยู่บนกองเงินกองทอง มือทั้งสองข้างถือถุงเงินถุงทองรับทรัพย์ ซึ่งหมายถึงโชคลาภและความอุดมสมบูรณ์ รวมถึงการเรียกลูกค้าอีกด้วย ด้านหลังประกอบด้วยมหายันต์ต่างๆมากมาย ซึ่งมีพุทธคุณคุ้มครองครอบจักรวาล เหรียญพญาเต่าหัวมังกรรุ่นนี้ประกอบพิธีพุทธาภิเษกกว่า เก้า วาระ โดยพระเกจิคณาจารย์จากทั่วฟ้าเมืองไทยกว่า สี่สิบ รูป สนใจบูชาสอบถามได้ที่นี่